สวัสดีครับผมเฟิร์ส เอช ดี พัทยานะ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เฟิร์สดีพัทยา วันนี้จะพามาดูเจ้า CVO รถค้างสต็อกผมนะ ปี ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า นะ มาถ่ายให้ดูนะ อยากขายคันนี้มากเลย CVO SG หนึ่งสองหนึ่ง VVT สี Dark Platinum นะเห็นไหมความเป็น CVO สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาท อยากขายรถค้างสต็อกมากเลย จอดมานานแล้วอ่ะ ใครสนใจก็โทรมาสอบถาม โทรมาแกล้งแกล้งถามเรียกใช้เฟิร์สได้นะครับ ก็คือนี่ upside down ปั๊ม Brembo กับชุดสี Dark Platinum กรองอากาศทรงนี้ หนึ่งสองหนึ่ง VVT ที่พักทรงที่พักเท้าอะไรต่างๆนานา นี่แม่ดูไฟ โคตรวิ่งโคตรวิ่งโคตรวิ่ง มีความเป็น CVO ตรงนี้เห็นไหมโชว์ความเป็น CVO ประกงประกับมีไฟ หน้าจอมี CVO เห็นไหมใครสนใจรถค้างสต็อก CVO นะครับผมในเครือผมก็ยังมีรถค้างสต็อกอยู่นะ ในเครือผมยังมีปียี่สิบสี่อยู่นะ สี Copperhead อะสีแดงอะ RG SG อะยังมีนะ ในเครือผมจอดอยู่ในสต็อกกลางนะครับ แต่ว่าที่ศูนย์ผมเนี่ยจะมีตัวเนี้ยจอดอยู่เข้ามาดูได้เลยนะครับ ที่พัทยานะ วันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่นะครับ สนใจก็ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เฟิร์สดีพัทยานะ CVO นะลำโพง สี่ ดอก stage สอง upside down ดิสเบรกคู่กองเปลือยเครื่อง หนึ่งสองหนึ่ง VVT สุดๆ บอกเลย RG SG อ่ะโทรมาสอบถามได้ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เฟิร์สดีพัทยา ฝากไว้เลยครับโคตรหล่อดูดิ หล่อจัด หรูจัดลำโพง สี่ ดอก สนใจก็แกล้งโทรมาสอบถามได้นะครับผม CVO นะ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เฟิร์สดีพัทยา ฝากไว้เลยครับ สวัสดีครับ